สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปยืนยันฮาแลนด์พร้อมลุยลงตัวจริงฟัดนักบุญข่าวดีของชาวเรือใบนะครับเมื่อทราบข่าวว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับกองหน้าตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นฟิตสมบูรณ์พร้อมกลับมาลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เป๊ป กัวเดียล่านั้นได้แถลงก่อนเกมบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ฟิตและพร้อมจะลงตัวจริงเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน นี่นะครับจะได้เห็นกองหน้าดาวยิงจากทีมชาตินอร์เวย์นะครับมาลาตะข่ายให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งมาดูข่าวต่อมา คัลลัมดอยขอแยกทางเรือลั่นอยากย้ายถาวรเพื่ออนาคต แจ็คก่อนนักข่าวเทียร์หนึ่งแห่งเดลิเมลได้รายงานว่าคัลลัมดอยเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากแมนซิตี้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากถูกปล่อยยืมตัวต่อเนื่องกับซันเดอร์แลนด์โคเวนทรีเลสเตอร์และล่าสุดกับนอริชซิตี้แม้เจ้าตัวจะได้รับโอกาสกับประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องแต่ปัจจุบันดูเหมือนว่าดอยจะมองไม่เห็นโอกาสในทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กัวเดียล่าและต้องการความมั่นคงในเส้นทางอาชีพซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะตัดสินใจย้ายเลือกอนาคตจะตัดสินใจเลือกอนาคตของตัวเองอย่างเด็ดขาดด้วยเป้าหมายในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอและพัฒนาฝีเท้าในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม นี่นะครับก็เป็นคาลัมดอยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่แมนซิตี้นั้นปล่อยให้ยืมตัวไปเก็บประสบการณ์นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับเจ้าตัวต้องการที่จะย้ายถาวรเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ มาดูข่าวต่อมาสเปอร์สาริกาเล็งคว้ากรีลิชซาอุร่วมวงลาพรากจากอกเรือแจ็คกอนนะครับได้รายงานว่าแจ็คกรีลิชนะครับปีบจอมเทคนิคของแมนซิตี้กำลังตกเป็นที่จับตามองของท็อตแนมฮอตสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงดาวเตะทีมชาติอังกฤษไปร่วมทัพขณะเดียวกันบรรดาสโมสรชั้นนำจากศึกซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับก็แสดงความสนใจในตัวของแจ็คกรีลิชอย่างจริงจังเช่นกันโดยพร้อมยื่นข้อเสนอถ้าเกิดว่าเรือใบสีฟ้าตัดสินใจเปิดทางให้แข้งรายนี้ย้ายทีมแม้ปัจจุบันนะครับกรีลิชยังมีสัญญากับแมนซิตี้แต่ว่าอนาคตของเขาภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดียล่านั้นเริ่มไม่แน่นอนหลังซีซั่นนี้บทบาทในทีมก็ลดน้อยลงอย่างชัดเจนนี่นะครับก็เป็นข่าวของแจ็คกรีลิชนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้คูซานอฟตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเป็นเวลาสามชั่วโมงต่อสัปดาห์ เอาจริงเอาจังมากนะครับสำหรับทางด้านคูซานอฟนะครับ ประการหลังดาวรุ่งของแมนซิตี้ชาวเอเชียรายนี้กำลังมุ่งมั่นอย่างหนักในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อปรับตัวเข้ากับชีวิตในอังกฤษและห้องแต่งตัวของทีมดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอุซเบกิสถานนะครับใช้เวลาสัปดาห์ละสามครั้งกับติวเตอร์ของสโมสรโดยแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงและยังมีการเรียนเพิ่มเติมออนไลน์ที่บ้านอีกต่างหากความทุ่มเทของเจ้าตัวนะครับนับเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทีมงานโค้ชซิตี้ชื่นชมโดยเฉพาะเรื่องความเป็นมืออาชีพและความตั้งใจที่จะปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมภาษาของประเทศใหม่ นี่นะครับก็เป็นข่าวของทางด้านคูซานอฟนะครับก็เรียกได้ว่าน้องกำลังที่จะพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทักษะการเล่นนะครับนอกหรือในสนามนะครับก็พยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะครับถือว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งเลยนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาด ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เสียงแอดมินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแอดมินนั้นไม่สบายนะครับแต่ว่า ก็มีใจนะครับอยากที่จะ มาอัปเดตนะครับข่าวสารแมนซิตี้ให้กับพี่น้องชาวเรือใบอ่ะอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ